สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2564 จ้ากำลังจะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวบ่ดำจ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่1.70 เมตรค่ะยาว3เมตรละกะ สูงเมตรหนึ่งจ้า ราวบนสีฟ้าสามารถถอดออกได้จ้าแล้วก็เปิดขางได้สามด้านคือเก่ามันมีลูกค้าบางคนเพิ่นสงสัยว่าเพิ่นเคยเห็นแบบว่าฝาท้ายค่ะ เวลาแบบเขาเปิดลง มันจะติดพื้น แต่ว่าของช่างบอยเพิ่นออกแบบมาเปิดแล้วบ่ติดพื้นเด้อจ้า ลูกค้าเพิ่นมักสีชมพูค่ะ ข้างในเป็นกระบะเขียว ช่วงล่างเป็น คันนี้ช่างบอยเพิ่นใส่เป็นเพลารถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มจ้า เป็นกระทะไม้ขอบ15แล้วก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์สภาพดีจ้าสามารถใส่งานได้อีกโดนเติบอยู่ ช่างเพิ่นจะซับข้างล่างให้น้ำเด้อจ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ3ตัน5จ้า ลูกค้าอัดได้เต็มที่กับบ่เกิน4ตัน แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับยางเฮานำคือเก่าจ้าลูกค้าคนใดอยากได้เป็นยางบรรทุกหรือว่ายางใหม่ให้แจ้งช่างเพิ่นตั้งแต่เริ่มสั่งทำเลยเด้อค่ะ ราคาตอนนี้ จะปรับขึ้นตามค่าเหล็กเด้อค่ะ ถ้ารุ่นบ่ดำตอนนี้ได้เด้อจ้าอันนี้บ่รวมถึงลูกค้าที่ว่าเพิ่นเคยสั่งมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้รุ่นบ่ดำช่างบอยเพิ่นขายอยู่ราคา 34,000 บาทเด้อจ้า ถ้าเป็นรุ่นดำก็ต้องขยับเป็น 36,000 บาทบ่จังสั่นช่างบอยสิอยู่บ่ได้ค่ะก็สิตายหนีจากลูกค้าเพราะว่าเหล็กแพงแฮงค่ะ ถ้าเกิดช่วงใดที่เหล็กมันปรับราคาลงช่างเพิ่นก็จะขยับราคาลงให้นำคือกันจ้า เหล็กมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงไว้บ่มีลงดอกใจผมมีแต่ขึ้นขึ้นมาตั้งแต่ปีใหม่จ้า จะขอแจ้งราคาได้ค่ะ รุ่นบ่ดำคันนี้ 34,000 บาท ถ้าดำได้ 36,000 บาทจ้า ถ้าเกิดบ่ไกลส่งฟรีคันไกลก็จะมีค่าขนส่งนิดนึง
อยากอยู่กับพอ
คันนี้จะมีราว ด้านล่างสีเหลืองสามารถเหยียบตีนได้เด้อจ้าแล้วก็มีบันไดแล้วก็มีอันนี้ แล้วแต่เฮาสิเอิ้นเด้อค่ะอาจจะเอิ้นเป็นหลังคาหรือว่าหมวกก็ได้มันนั่งได้แล้วก็ห้อยของได้ค่ะ แล้วก็ทุกคันช่างเพิ่นจะมีซับข้อให้แบบนี้จ้าบ่ว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบ่ดำก็จะซับให้ค่ะ และก็จุดเด่นของอู่ช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้พ่วงที่เพิ่นผลิตออกมาทุกคันค่ะ เวลาจะเอาไปต่อกับรถไถของลูกค้าทุกคันทุกรุ่น มันจะข้อมันจะเสมอ เวลาเฮามองมันจะแบบข้อมันจะบ่หัวทิ่มลงหรือว่าจะข้อเชิดขึ้นเด้อค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า ช่างบอยเบอร์โทรเพิ่นกะ 062-341-7441 อู่ช่างบอยเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าเนาะจ้าเนาะขอบคุณ FC ทุกๆคนที่ติดตามคลิปของอู่ช่างบอยหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ ลูกค้าเพิ่นเอาไปขนยางพาราค่ะ
แกอยากไปจะเที่ยวแล้วสามเที่ยวแล้ว
มันรถอีกแล้วมันแก่บ่เบิด
สนใจสั่งซื้อสั่งทำได้เด้อค่ะ สั่งช่วงนี้ก็จะได้ปลายกรกฎาคมแล้วจ้าเดือนนี้แล้วก็ช่วงกรกฎาคมต้นเดือนกลางเดือนเต็มคิวเต็มแล้วจ้า มาก่อนได้ก่อน ตามคิวเลยค่ะ